สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับด่าน นิวเคลียร์ เล่นง่ายๆด้วยใจความ ให้จะออกนวงๆแหลกๆหน่อยนะฝนตก แล้วมีอะไรคาใจ มาก ไปด้วย คาใจแบบฝุดๆอะ ไม่รู้จะคาใจไงแล้วอะ คาใจไม่พอ คาใจมากๆ คาใจกับอย่างเดียวเลยก็คือ หมาหลังบ้าน ตอนนี้ฝนตกนะ แหลกแล้วก็คาใจเรื่องหมาหลังบ้านแล้วก็เพิ่งหัวร้อนจากเกมที่แล้ว หมาหลังบ้านเป็นหมาแม่ลูกอ่อน แล้วคราวนี้มันอยู่ใน พุ่มไม้ โดยที่มันไม่ใช่บ้านเราไง แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าหมาเขากัดไหม อยู่ในพุ่มไม้อะไอ้ที่ไม้ที่เขาตัด ทิ้งไว้อะ แล้วคราวนี้มันก็ไปคลอดอยู่นั้นมันร้องแม่มันร้องแบบอื้อหือ โอ้กระตุก แม่มันร้องเหมือนว่าขอให้คนช่วยแล้วก็ไม่กล้ากระโดดเข้าไปช่วย มันร้องจนแบบ คาใจ คาใจจนเล่นอะไรแทบไม่ออกเลยเนี่ย แต่ก็เห็นคุณยายเขาเอา ดำมาปิด อันนั้นให้อยู่ เห็นป้าเอาถุงดำมาครอบไอ้ตรงนั้นไว้อยู่ ก็น่าจะไม่ได้ขุดรูหรอกมั้ง ที่ดู ไม่น่าได้ขุดหมาไม่น่าขุดรู ถ้าหมาขุดรูป่านนี้ป้าคงน่าจะหยิบกลับบ้านไปแล้วหยิบเข้าบ้านไปแล้วเพราะป้าเขา มาทำอะไรให้แล้ว ทีนี้ก็เสียงเงียบไปแล้วแต่เอาถุงดำมาคุม คุมให้น้องหมา เป็นหมาบ้านทั่วไป น่ารัก ไม่น่ารักหรอกตัวดำปี ตัวดำปี ก็รู้อยู่ ไม่ล็อกอะไรให้เลยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีเสียงร้องแล้วตอนแรกร้องตั้งแต่เห็นฝนตกแล้วใจให้กระโดด ช่างเถอะ ป้าเขาจัดการแล้วแปลว่ามันไม่ได้ขุดรูแต่มันทำ เป็นโพรง โพรงไม้ ทำไมไม่หยิบเข้าบ้านไปอ๋อใช่ หมาบ้านนี่หว่าก็ตัวใหญ่ใช้ได้ เออ มาเราอยู่ครบ ใช่นอนหงายท้องแองแมงอยู่ ผมไม่รู้นะผมไม่เกี่ยวเพราะผมบอกว่าผมเห็น ทุกอย่างน่ากลัวเสมอ คิโคโรยังไม่รู้ว่าความน่ากลัวนั้นคืออะไร โอ้โห เอาเพื่อน <laughs> คนเนี้ย เล่นออกแปลกๆนะ เออ ระเบิดก็อยู่กับเราเหมือนเดิม โคตรน่ากลัว โอ้โห แทบไม่ได้เห็นกระสุนปงกระสุนปืนเลย บักอะไรอีกเนี่ย สายหลุดเหรอ ถ้าเสียงรถก็ต้องขอโทษด้วย เฮ้ยทุกคนจะเห็นว่าออกนวงนวง เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะ ขอโทษไว้ตรงนี้เลย เฮ้ย อยู่ดีก็ล่อนเข้าหัวก็ล่อนเข้าหัวดื้อๆอย่างนี้เลย แต่บรรยากาศนี้ก็คิดถึงร้านเกมนะ อากาศแบบเนี้ย ก็รู้สึกสภาพแบบนี้เลย ตอนฝนตกนั่งอยู่ในบ้านเล่นเกม สมัยก่อนเล่นร้านเกมก็ซื้อ สะสมชั่วโมง แล้วก็ชั่วโมงสิบบาท ตอนที่ร้านเกม จะปิดไปก็น่าจะ ทางนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ น่าจะ มีอะไรนะ ประชุมร้านเกมว่า เนี่ยชั่วโมงสิบบาทแม้นั้นเกินไป มันถูกเกินไป ตามหลักแล้วต้องสิบห้า พวกนี้เขาจะมีหลักเกณฑ์ของเขาคือขั้นต่ำอ่ะสิบห้าบาท ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ สองชั่วโมงสามสิบ แต่นี้มันลดไง แล้วพอมันลดล่ะ ทำไง แพ้จริงๆอ่ะ เล่นกับร้านเกม แต่ก่อนเล่นฮอนเคาน์เตอร์ เยอะเลย นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วน เกมอะไรเกมฟรีเล่นหมดนะ ตอนนั้นเลิฟบิดก็ยังไม่ปิด เสียงใครทักติดมาว่า จะมีโทรกับทักนี่แหละ โทรมาทำไมครับ เพลงอะไรนะ เพลงโทรมาทำไมเนี่ย อย่าส่อง อย่าอะไรทั้งสิ้น วู้เกือบตาย เกือบตายแล้วเชียว ยังรอดได้ สุดยอดแล้ว อืม ไฟจะดับตอนไหนนะ ดับปุ๊บ ฮะ ว่าไปนะ ยิง ก็ยิงคนปากหมาอยู่ด้วย ดับจริงเนี่ย อ้ออ้อกระตุก อ้อ หลังโดนแล้ว หลังโดน โดนไหม เอ้ย อีกตัวเดียว ลุมยิง เอ้ย มีการหมุนตัว มีการหมุนตัว สเต็ปหมุนตัวในตำนาน สเต็ปหมุนตัว สเต็ปหมุนตัวกี่ใครเห็นบ้าง หมุนตัวในตำนาน อยากรู้ว่าปืนแม่งแพงเพราะอะไร เนี่ย ปืนเนี่ยมันแพงเพราะอะไรวะ ขอดูหน่อย แรงเจาะเกราะแม่งน้อยกว่า เอ เค อีกอะ ข้อเสียแม่งเดินช้าด้วย แต่มีร้อยนัดไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนเหรอ สมาธิไม่อยู่ตัวเลย โอ้โหเมื่อกี้ต่อให้อยู่แม่งก็ยิงไม่โดนนะ งงกับปืนตะเกีย ยังไม่ทันได้ยิงสักนัดเลย ไม่ใช่ โอเค โดนไม้ ศพแรกผ่านไป โอ้โห โอ้ย หมุนตัวกระโดดยิงหนึ่งที จะแวบ แห้งแล้วยังจะพูดอีกอ่ะ นี่เรากากเองเรากากเอง ระบงระเบิดอะไม่ต้อง อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกต้องขอโทษด้วย แล้วก็อีนี่มีขนคอตายเลยนะ ตืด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  ตืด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  เออ ว่าแต่มือลอย <laughs> ว่าแต่เบอร์ลอยใครเนาะทักมาทักมา กำลังคิดอยู่ใครเนาะ นี่เดี๋ยวพอมีคนทักมา ทีไรสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ ใครวะ โอ้ยยิงอัดตัว โดนนะ โดนทุกนัด อ๋อ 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 ไม่ต้องสมมติบาทมากขนาดนั้นก็ได้มั้ง สมบัติแค่ในทอมแอนด์เจอรี่ก็พอแล้ว เห็นแล้วก็ทรมาน เกมนี้มีสิทธิ์แพ้ประมาณร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละเก้าสิบ ไม่รู้ว่าพูดไปยังไง ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นที่เราจะแพ้โดยทันที ดูอย่างคนนี้เป็นตัวอย่าง ฮันนะ โอ้โห กระสุนดันหมดพอดีด้วย อะไรอะ กล้องอะไรเนี่ย ได้รับจากการแลกเปลี่ยนกล้องคืออะไรวะ อะไรวะ เกมนี้โจก็สลับแล้วนะ ตืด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 
I'm planting the bomb.
โอ้โห บางทีนี้ยิงคมนะ เรียนห่างกันแค่หนึ่งเองเอาละไปดูตอนเย็นด้วยถ้าใช่เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันตอนเย็นนะอืม